ก็จะมาเรียน กันต่อนะครับ เรื่องดัชนีชี้วัดนะครับ หรือ indicator นะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของราคาหุ้นมักเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ จึงมีคนนำวิชาสถิติ มาประยุกต์ใช้ และก็จากการนำวิชาสถิติและคณิตศาสตร์มาคำนวณนะครับ จึงเกิดเป็นรูปแบบต่างๆ และการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่นิยมใช้กัน มากๆ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนี้นะครับ ก็คือมี MACD นะครับ Moving Average Convergence Divergence เราอาจจะได้ยินบ่อยๆ เกิดสัญญาณ Convergence สัญญาณ Divergence มันเป็นยังไง เดี๋ยวเขาจะมาคุยกันต่อ นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ RSI นะครับ Relative Strength Index นะครับ อันที่ 3 ก็คือพวก Stochastic นะครับ จะมีทั้ง Fast และ Slow นะครับ และการที่ 4 คือ Direction Movement Index นะครับ 4 ตัวนี้นะครับเป็น indicator ที่นิยมใช้นะครับ แต่ว่า 3 ตัวหลังเนี่ยครับ RSI Stochastic แล้วก็ Direction Movement เนี่ยจะเป็น ดัชนีวัดความแกว่งนะครับ ซึ่งจะมีค่าวัดระหว่าง 0 ถึง 100 นะครับ ถ้านึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงก็ลองนึกถึงเวลาเราขับรถยนต์นะครับ รอบเครื่องยนต์ ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่ง อาจจะลากไปถึง 4,000 รอบ นะครับ หรือว่า 5,000 รอบอะไรก็แล้วแต่ มันจะเริ่มตื้อนะครับ เราต้องเปลี่ยนเกียร์ครับว่าพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อ หุ้นขึ้นมาถึง ระดับหนึ่งนะครับ RSI หรือว่า Slow Stochastic หรือว่า DMI เนี่ย ขึ้นมาสูงๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่า หุ้นจะต้องมีการพักกันก่อนนะครับ แต่ ถ้าเป็นตลาดที่อยู่ในภาวะกระทิงจริงๆนะครับ เราจะใช้ MACD เป็นตัววัดค่านะเพราะว่าบางทีมันอยู่ในภาวะ overbought มากๆ ก็ยังหุ้นก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆ เราจึงต้องใช้ MACD เป็นตัววัดแทน นะครับ เพราะว่า MACD ไม่ได้เป็นตัววัดความแกว่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ MACD นะครับ Moving Average Convergence Divergence นะครับ เป็นดัชนีติดตามแนวโน้มของราคานะครับ ผู้คิดค้นขึ้นมาก็คือ มิสเตอร์เจอรัลแอปเปิลนะครับ ในปีคศ 1979 นะครับ เส้น MACD สร้างขึ้นโดยใช้ความแตกต่างของเส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนะครับ โดยทั่วไปใช้ 12 วันและ 26 วัน สัญญาณซื้อปรากฏเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เร็วตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ช้านะครับ สัญญาณทั้งสองแบบเกิดขึ้นจะได้รับการยืนยันเมื่อเส้นทั้งสอง ตัดผ่าน zero line นะครับ ครับสัญญาณซื้อจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดอาการขัดแย้งทางบวกนะครับ หรือจะเรียกว่า positive divergence นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวจะมา ให้ดูนะครับ สองเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เร็วตัดขึ้นเหนือเส้นเคลื่อนที่ช้านะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เส้นทั้งสองวิ่งผ่านศูนย์ทั้งคู่นะครับสัญญาณขายจะเกิดก็คือตรงกันข้ามนะครับ ก็คือว่าตัดลงนะครับ ดูนะครับ MACD เส้นสีแดงนี้จะเป็นเส้น เร็วนะครับส่วนเส้นสีม่วงจะเป็นเส้นช้านะครับ ถ้าเกิดเส้นสีแดงตัดเส้นสีม่วงมานะครับตรงมุมด้านซ้ายเนี่ยนะครับ อย่างนั้นเป็นสัญญาณขายนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัดขึ้นนะครับสีแดงตัดเส้นสีม่วงขึ้นนะครับอย่างตรงกลางภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ แล้วถ้าเคลื่อน ไปอีกนะครับไปทางขวาอีกนะครับ แล้วเส้นสีแดงมาแตะเส้นสีม่วง แต่ไม่ตัดลงมานะครับก็แสดงถึงภาวะหุ้นที่กำลังยังดีอยู่นะครับ จนกระทั่งมันตัดลงจึงจะให้สัญญาณขายนะครับ โดยเฉพาะถ้าตัดอยู่เหนือเส้นศูนย์นะครับอย่างที่บอกนะครับจะเป็นสัญญาณขาย ส่วนดัชนีวัดความแกว่งนะฮะหรือ oscillator นะพวกนี้ ก็จะมี indicator มักจะมีค่าการวัด0ถึง100นั่นเองนะครับ ถ้า indicator แต่ระดับเข้าสู่บริเวณขอบบนจะเข้าสู่เขตการซื้อมากเกินไปนะครับ ตั้งแต่70ถึง100เนี่ยเขาจะเข้าเขต overbought แล้วนะครับ ถ้าเกิด indicator ตกลงสู่บริเวณขอบล่างนะครับจะเข้าสู่เขตการขายมากเกินไป นะครับหรือ oversold โดยทั่วๆไปประมาณ0ถึง30นะครับ ครับ RSI นะครับจะเป็น ดัชนีวัดความแข็งแรงของตลาดนะครับ Relative Strength Index นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นโดย J. Welwider นะครับ Junior นะครับเขามีสูตรคำนวณ อย่างที่ดังในภาพนี้นะครับ บอกว่าเมื่อ RSI มีค่ามากกว่า 70 จะเข้าเขตการซื้อมากเกินไปครับดู overbought นะครับ และถ้ามีค่าน้อยกว่า 30 จะเข้าเขตการขายมากเกินไปแล้วนะครับ หรือ oversold นะครับ แต่เมื่อเส้น RSI ตัดค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ขึ้นนะครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิด ขึ้นที่บริเวณ0ถึง30นะครับบริเวณที่ oversold นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับเมื่อเส้น RSI ตัดค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ลง ก็จะเป็นสัญญาณขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดบริเวณ overbought นะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ ด้านบนคือ overbought zone นะครับแถบตัวหนังสือสีแดงนะครับส่วนตัวหนังสือสี แดงเหมือนกันนะครับข้างล่างต่ำกว่า30นี่จะเป็น oversold zone นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ดังในภาพในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนั่นนะครับ ถ้าเกิดด้านบนนะครับ เหนือ overbought zone นะครับ เขาเรียกว่า top failure swing นะครับก็คือว่า ถ้าเกิด RSI นะครับเดินทางขึ้นไปเหนือ70นะครับแล้วปรับตัวลดลงมา แล้วตัดขึ้นเหนือ70ลงไปอีก แล้วตัดลงมาอีกทีหนึ่งนะครับลักษณะดังในภาพนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า failure swing นะครับ ก็เป็นสัญญาณขายที่ชัดเจนนะครับว่าเราควรจะ ขายหุ้นออกไป ได้แล้วนะครับส่วนด้านล่าง bottom failure swing นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเกิดขึ้นนะครับทางมุมซ้ายนี่นะครับ ถ้าเกิดว่า RSI ตกลงมาต่ำกว่า30นะครับแล้วปรับตัวขึ้นไปนะครับลดลงมาแล้ว ดันกลับขึ้นไปได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัดเส้น สีแดงขึ้นไปอย่างที่ในภาพนะครับ ก็จะเป็นการ เป็นสัญญาณซื้อนะครับว่าเราควรจะเข้าซื้อหุ้น อันนี้ก็จะเป็น stochastic นะครับแบบทั้ง fast ทั้ง slow ให้ความหมายเหมือนกันนะครับแต่ fast นี่จะให้สัญญาณที่เร็วกว่านะครับ เป็นเครื่องมือที่นิยมกันมากสำหรับตลาดแกว่งตัวแบบ sideway นะครับ ใช้วัดการแกว่งตัวของตลาดนะครับโดยมีการแกว่งตัวตั้งแต่0ถึง100นะครับและมีเส้นที่เป็นตัววัดอยู่2ตัวคือเปอร์เซ็นต์ K และเปอร์เซ็นต์ D นะครับโดยเปอร์เซ็นต์ D เป็นสัญญาณหลักนะครับ หลักการใช้งานก็เหมือนกับดัชนี วัดการแกว่งตัวแบบอื่นนะครับ คือเมื่อ stochastic มีค่ามากกว่า 80 จะเข้าเขตการซื้อมากเกินไปนะครับหรือว่า overbought เมื่อ stochastic มีค่าน้อยกว่า 20 จะเข้าเขตการขายมากเกินไปนะครับหรือว่า oversold นั่นเองครับ และเมื่อเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปนะครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับถ้าเกิดบริเวณ oversold นี่มีการ confirm นะครับ เหมือนกันครับเมื่อเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงมา ก็เป็นสัญญาณขายนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นบริเวณ overbought นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ stochastic นะครับเส้นสีเขียวคือเปอร์เซ็นต์ K เส้นสี ม่วงเป็นเปอร์เซ็นต์ D เส้นสีม่วงนี่เป็นเส้น reference นั่นนะครับ ถ้าสีเขียวตัดลงมาอย่างนี้ก็จะให้สัญญาณขายนะครับ ถ้าตัดขึ้นก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาแตะแต่ไม่ตัดแล้วดีดกลับนั่นก็คือการแข็งแรงของตลาดนะครับแนวโน้มเดิมยังคงดีอยู่นะครับ จนกระทั่งมาตัดเหมือนที่มุมบนด้านขวานะครับ เส้นสีเขียวตัดลงมาในเขต overbought อย่างนั้น ควรจะขายหุ้นออกไปนะครับ การตัดของสัญญาณนะครับ ดูดีๆนะครับเส้นสีเขียวกับเส้นสีม่วงนะครับดูทางภาพด้านซ้ายนะครับ การตัดแบบทางด้านซ้ายนี่คือว่าตัดด้านหน้านะครับ คือมันไม่ได้อ้อมมานะครับผมมาดูภาพขวานะครับ เขาเรียกว่าตัดด้านหลังการตัดด้านหลังจะให้สัญญาณที่ confirm กว่านะครับเหมือนมันอยู่ในภาวะที่ oversold มานานแล้วนะครับแล้วมันตัดขึ้นอย่างนี้มันให้สัญญาณที่ชัดเจนว่ามันหมดเวลาสักทีสำหรับการขาย นะครับแต่ว่าถ้าตัดด้านหน้าอย่างภาพซ้ายนี่ มันจะดูเหมือนลักษณะที่ว่ารีบกลับตัวเร็วเกินไปนะครับ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่า มีคนมาเข้าซื้อไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภาพนี้ก็คือแบบภาพซ้ายนะครับเขาเรียกว่าเป็นรูป หัวเข่านะครับ ก็คือเส้นสีเขียวตัดขึ้นนะครับแล้วพักตัว แต่ไม่ตัดลงไปแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับเป็นการยืนยันความแข็งแรงของตลาด นะครับว่าหลังจากที่ตัดขึ้นมาแล้วเนี่ย ราคาหุ้น จะ เดินหน้าไปอย่างแข็งแรงนะครับ แต่มาดูด้านขวาเขาเรียกว่าแบบนี้ว่าถ้าเกิดการ ตัดลงแบบนี้ว่า shoulder นะครับหรือเป็นรูปหัวไหล่นะครับ คือเส้นสีเขียวนะครับซึ่งเป็นสัญญาณ ระยะสั้นจะตัดเส้นสีม่วงขึ้นไป แต่ ไปได้แค่แตะไม่ตัดขึ้นไปนะครับการอ่อนตัวของราคาก็จะเกิดขึ้น นะครับ ไม่เป็นการชี้ นะครับให้เห็นความแข็งแรงของตลาด เราก็คือเราก็ยังไม่ซื้อนะครับจนกระทั่ง ราคาได้ตกลง นะครับแล้ว ได้เข้าสู่เขต ขายมากเกินไปนะครับมากองอยู่ที่บริเวณ ต่ำๆใกล้ๆศูนย์อย่างเงี้ยแล้วก็เกิดการตัดขึ้นตัวขึ้นไปอย่างนี้เราจึงเข้าซื้อนะครับ นี่เป็นการ ใช้พวก stochastic นะครับ ครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ตรงลูกศรสีขาวก็จะเห็นว่าถ้ามาแตะแต่ไม่ตัด นะครับแล้วดีดกลับขึ้นไปแสดงถึงความแข็งแรงนะครับ ครับ อันต่อมาก็คือ DMI ครับ Direction Movement Index อันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆอยู่4ตัวนี้ครับที่ผมใช้นะครับ DMI นี่เป็นระบบเกี่ยวกับการติดตามความเคลื่อนไหวของราคาครับถูกพัฒนามาจากคุณ J. Well Wider อีกแล้วนะครับระบบการชี้ทิศทางความเคลื่อนไหวนี้จะบรรจุข้อมูลเส้น 14 วัน นะครับเส้น DI บวกกับ DI ลบไว้ตรงข้ามกันโดยมีกฎว่านะครับ เมื่อ DI บวก ตัด DI ลบขึ้น เป็นสัญญาณซื้อนะครับเมื่อ DI บวกตัด DI ลบลงเป็นสัญญาณขายมันเป็นยังไงนะครับเข้ามาดูกันนะ ภาพแบบนี้ครับ ถ้าเส้นสีแดงคือ DI บวกนะครับตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับ ต่อเมื่อมันวิ่งขึ้นไปถึงขอบสุดนะครับ อย่างนั้นก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับราคาหุ้นก็จะปรับตัวลดลง นะครับจนกระทั่ง มาเส้นสีเหลืองตัดสีแดงขึ้นไปนะครับอันนั้นก็จะเป็นราคาก็จะลงมานะครับจนกระทั่งเส้นสีเหลืองถึงขอบด้านบนนะครับ ก็จะเกิดการกลับตัวของ แนวโน้มนะครับ เดี๋ยวจะมาดูของจริงกันนะครับ นี่เราก็มาดูการใช้ indicator จากของจริงนะครับ ที่นิยมใช้นะครับก็จะมี อย่างที่ได้ บอกไปแล้วนะครับ มี DMI นะครับ MACD RSI แล้วก็ Stochastic นะครับเดี๋ยวค่อยๆดูไป ทีละตัวนะครับ ลองถอยหลังภาพดูนะครับ การใช้งาน DMI นะครับ DI บวก DI ลบ นะครับ DI บวกจะเป็นสีแดงจริงสีเราตั้งได้ครับจะเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็จะมี DI ลบเป็นสีเหลือง นะครับแล้วก็เส้นสีฟ้าเป็นเส้น ADX นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเวลาเส้นสีฟ้ามาแตะขอบข้างบนเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อ ADX ขึ้นมา มีค่าเกิน 60 ขึ้นมานี่ครับ มันจะ เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าเราต้องระวังแล้วนะครับ นี้เมื่อ DI บวกสีแดงนี่นะครับอยู่ตาม ADX ขึ้นมาแล้ว ADX โค้งกลับตัวลง ครับก็จะเหมือนเป็นจุด ยอดของ ราคาหุ้นณขณะนั้นนะครับ จะต้องมีการปรับตัวลงมานะครับ สัญญาณซื้อจะเกิดขึ้นที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นะครับก็คือ ถ้า DI บวกตัด DI ลบขึ้นไปครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อมันตัด ขึ้นไปตรงนี้ราคาหุ้นก็ เกิดสัญญาณซื้อหุ้นก็วิ่งขึ้นไป นะครับ เมื่อมันไปถึงจุดพีคนะครับเราโค้งกลับตัวลงมานะครับ เมื่อสีเหลืองแตะข้างล่าง DI ลบแตะข้างล่างนะครับมีค่าเท่ากับ3เนี่ยครับ แล้วก็สีแดงสีเหลืองกลับตัวขึ้นสีแดงปรับตัวลงนะครับ นี่ราคาก็จะเริ่มถอยหลังถอยหลังนะครับ แล้วมันจะกลับตัวอีกครั้งก็เมื่อสัญญาณ DI บวกตัดขึ้นไปอีกนะครับราคาขึ้นหุ้นก็ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับบริเวณนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ มีทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเส้น ADX นี่ครับเป็นตัว reference นะครับจะสังเกตดูนะครับว่า เมื่อ DI บวกตัดเส้นสีฟ้าหรือ ADX ลงมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสัญญาณขายอันหนึ่งนะครับเพราะว่า เวลากลับทิศแล้วตัดเส้นลงมานี่นะครับก็แสดงว่าทิศทาง มันจะเปลี่ยนเป็น ขาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ เตรียมตัวที่จะ ขายหุ้นออกไปนะครับ ส่วนจะรับซื้อตรงไหน ก็ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสีเหลืองนะครับ ตัดขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนที่บริเวณนี้นะครับสีเหลืองตัดขึ้น เห็นไหมครับเมื่อ DI ลบตัดขึ้นไปนะครับราคาหุ้นก็ตกลงมานะครับจนกระทั่ง มันไม่ทะลุ สีฟ้าขึ้นไปไม่สามารถตัดขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ดีดกลับลงมา มันก็กลายเป็นสัญญาณซื้อขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็จะมีอีก อันหนึ่งนะครับก็คือ ดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า เส้นสีเหลือง นะครับ DI ลบตัดเส้นสีฟ้า จากด้านล่างนะครับตรงนี้ประมาณ20นะครับตัดจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นสัญญาณ กลับทิศใช่ไหมครับ ราคาหุ้นก็ ตกลงมานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเส้นสีเหลืองตัดข้างล่างขึ้นไปราคาก็จะตกลงมาในขณะเดียวกันถ้า เส้นสีแดงตัดเส้นสีฟ้าจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณขายนะครับสีเหลืองตัดขึ้นไปนะครับตัดสีแดงขึ้นไปด้วยแล้วยังตัด เส้น ADX ไปด้วยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งาน BMI นะครับเราต้อง มานั่งสังเกตดูดีๆว่า หุ้นที่เราซื้อเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ขออนุญาต remove อันนี้ออกก่อน ครับตัวต่อมาก็จะเป็น MACD นะครับ MACD นี่ก็เป็น King of Indicator นะครับ เป็นตัวบอก ถึงสภาวะหุ้นนะครับ มันไม่มีภาวะ Overbought หรือว่า Oversold นะครับสำหรับสัญญาณ MACD แต่เราจะใช้เส้น reference 2 เส้นนะครับ เมื่อ MACD นะครับเส้นสีแดงนะครับ ตัดเส้น reference นะครับเส้นค่าเฉลี่ยลงมานี่นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณขายนะครับ กรณีที่มันมาแตะ แต่ไม่ตัดลงมานะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ หุ้นก็จะไปได้ต่อแต่ถ้าเกิดว่าเกิดการตัดลงมา ก็จะเป็นสัญญาณขายและยิ่งถ้าขึ้นไปแตะแล้วขึ้นไม่ได้ตัดขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะ ยืนยันว่าทิศทางจะยังคงเดิมนะครับ อย่างนี้ตัดขึ้นไปนะครับ หุ้นก็ขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ตัดลงก็เป็นสัญญาณขาย ก็คือเมื่อมันตัดลงนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณขายตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อนะครับ เราสามารถใช้ MACD ประกอบกับ DMI ใช่ไหมครับถ้าเราใช้2ตัว มันก็จะมี สัญญาณ ยืนยัน2ตัวแล้วนะครับ ว่าจะทำให้เราประกอบการพิจารณามากขึ้นนะครับเช่นบริเวณนี้เห็นไหมครับ ตัดลงมาหุ้นก็ตกนะครับตรงนี้ MACD ตัดขึ้นไป หุ้นก็ขึ้นนะครับ ก็ ดูการ confirm สัญญาณตรงนี้ด้วย โดยปกติก็ใช้26กับ12วันแต่ผมมาตั้งค่าให้มันไวขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็น12กับ5วันนะครับแต่แล้วแต่นะครับลองแล้วแต่ใครจะชอบ ผมอยาก ให้สัญญาณมันเร็วขึ้นหน่อยนะครับวิธีการเซตนะครับก็มาที่ current indicator setting นะครับเรามาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับค่า default เดิมมันมา เราก็มาเปลี่ยนนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น12วันกับ5วันเหมือนผม นะครับก็สามารถทำได้นะครับจะเปลี่ยนสีสันก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ นี้เรามาดูตัวต่อมานะครับ ก็คือ RSI นะครับ RSI โดยทั่วไปก็จะใช้ค่า 14 วันนะครับผมก็ใช้ค่านี้ครับไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมกำลัง request ให้บริษัท Vision นะครับ ให้เขามีเส้นค่าเฉลี่ยให้ด้วยนะครับจะได้ มีเส้นไว้ reference นะครับการใช้งานก็จะได้เหมือนกับ MACD คือ ถ้า RSI ตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาก็เป็นสัญญาณขายนะครับตัดขึ้นก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ แต่ตอนนี้โดยทั่วไปเนี่ย RSI เนี่ยจะเป็นดัชนีวัดความแกว่งนะครับจะมีค่าตั้งแต่0ถึง100นะครับ ถ้าเลย70ขึ้นไปนะครับจะเข้าเขตการซื้อมากเกินไป นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า30ลงมา ก็จะเป็นเขตการขายมากเกินไปครับดู oversold นะครับ เรามาดูกันนะครับบริเวณนี้นะครับ RSI เท่ากับ30มันต่ำลงมานี่นะครับ พอเข้าเขตการขายมากเกินไปหุ้นก็ดีดตัวกลับนะครับอย่างที่เราเรียนทฤษฎีเมื่อสักครู่นะครับเมื่อ ไปถึงเกิน70ขึ้นไปก็เข้าสู่เขตการซื้อมากเกินไปนะครับแล้วก็เตรียมตัวขาย นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้นะครับ RSI ขึ้นไปถึงบริเวณ80นะครับแล้วปรับตัวลดลงมา เหลือ68กลับขึ้นไปใหม่ถึง73แล้ว ตัดลงต่ำกว่าเดิมใช่ไหมครับตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรครับจำได้ไหมครับ Top Failure Swing นะครับก็จะเกิดสัญญาณขายที่หนักแน่นนะครับดู ราคาหุ้นหลังจากนี้ก็ตกลงมาเลย ใช่ไหมครับ บริเวณนี้ที่หุ้นขึ้นมานะครับ เมื่อ RSI ต่ำกว่า 30 นะครับ ตัดขึ้นไป ตัดลงมา ครับแล้วก็ขออภัยนะครับต่ำกว่า 30 ขึ้นไป ปรับตัวลงมาแล้วก็ตัดครับเหนือบริเวณนี้ขึ้นไป นะครับก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ หุ้นก็ขึ้นมา อย่างนี้เป็นตัวอย่างการ ใช้งาน RSI นะครับเมื่อเรา รู้จักการใช้งาน RSI แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ใช้ร่วมกับ MACD และ DMI เพื่อเป็นการ confirm สัญญาณ นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยครับมาถึง บริเวณประมาณ 60 RSI ประมาณ 60 แล้วหุ้นปรับตัวลงไป เห็นไหมครับมันจะมีการดีดกลับหรือตรงนี้ก็ตามนะครับ RSI 65 แล้วหุ้นปรับตัวลงครับ มันก็จะพยายามมันสามารถกลับตัวคืนมาตรงไหนก็ได้นะครับเพราะงั้น ถ้ายังไม่เข้าสู่ overbought ก็อาจจะไม่มีการ ปรับฐานใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ระหว่างที่อัด CD อยู่นี่นะครับ เซตกำลังไต่ขึ้นมานะครับวันที่2กันยานะครับ เซตกำลังไต่ขึ้นมาเกือบจะเข้าเขต overbought แล้วกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันไปเกิด สัญญาณ RSI Top Failure Swing นะครับจะเป็นการยืนยันหนักแน่น อาจจะเกิดการปรับฐาน นะครับลงมานะครับเพราะฉะนั้น การดู RSI นี้ก็เป็นเรื่อง สำคัญนะครับ ถ้ามันปรับตัวลดลงมาจากบริเวณที่ยังไม่ถึง 70 ก็อาจจะมีการ กลับตัวขึ้นไปได้นะครับเราต้องใช้อันอื่นในการดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะเรียนรู้กันต่อไปนะครับ นี้อันสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น Stochastic นะครับ ทำไมต้องเป็น4ตัวนี้นะครับเพราะว่า มัน indicator เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ50ตัวนะครับ แต่ว่าที่คนเขานิยมใช้กัน4ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะ แน่นอนกว่าอันอื่นนะครับเป็นที่นิยมกัน แล้วก็ ไม่เห็นจะต้องไปแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เราใช้สิ่งที่เขาใช้กันนะครับ มันจะได้เป็นความเชื่อที่เหมือนกันด้วย นะครับ Sto ก็อย่างที่เราเรียนในทฤษฎีแล้วนะครับเมื่อ เส้น เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงมาครับก็จะเป็นสัญญาณขายครับแบบนี้ นะครับแต่ว่า stochastic เนี่ย เป็น ตัววัดความแกว่ง เท่านั้นเองบางทีมันอาจจะอยู่ในภาวะ overbought หรือ oversold ก็ได้นะครับ ก็ใช้สำหรับ เทียบกับ RSI กับ MACD อีกทีหนึ่ง นะครับ เมื่อเข้าเขตบริเวณนี้เกิน 80 ขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็เตรียมตัวได้แล้วว่า อาจจะมีการพักฐานนะครับหรือการขึ้นไม่ไหวนะครับ แต่อย่างที่บอก เวลาปรับตัวลงมาอาจจะโค้งตัดขึ้นก็ได้นะครับการตัดขึ้นของ เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยถ้าอ้อมหลังจะได้สัญญาณที่หนักแน่นกว่านะครับ หมายถึงอ้อม อย่างบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับ ตัดขึ้นแต่ไม่อ้อมหลังนะครับไม่ได้อ้อมจากจุดที่ต่ำสุดนะครับ มันตัดด้านหน้านะครับจะมีจุดต่ำสุดอยู่บริเวณนี้ มองละเอียดนิดนึงนะครับบริเวณนี้แต่ว่านี่ตัดด้านหน้าก็สัญญาณไม่เข้มแข็ง นะครับถ้าตัดด้านหลังจะให้สัญญาณที่ ดีกว่านะครับบริเวณนี้แหมค่อนมาข้างหลังนิดเดียว นะครับ ที่เราลองใช้ร่วมกันกับ indicator อันอื่นๆนะครับเราใส่ DMI เข้าไป นะครับ ใส่ MACD เข้าไปด้วย นะครับแล้วก็ใส่ RSI เข้าไป แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อที่จุดยอดบริเวณนี้ นะครับหรือว่าบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่า RSI มีค่าเท่ากับ 80นะครับ MACD จะชนขอบบนและมีการตัดลงมาของสัญญาณนะครับจะมองยากนิดหนึ่งนะครับ Sto ขึ้นไปถึงเกือบ100แล้วครับ95เพราะงั้น เราก็ได้รับการยืนยันนะครับ นี่ครับสีเส้นสีแดงตัด ADX ลงมาด้วย DI บวกตัด ADX ลงมาด้วยนะครับ อย่างนี้เราก็ไม่ควรอยู่แล้วครับควรจะขายหุ้นออกไปดีกว่าถือเงินสดใช่ไหมครับ ก็เป็นการ confirm ของ ทุกตัวนะครับสัญญาณทุกตัวเราก็ ขายหนีออกไปก่อนดีกว่าอย่างบริเวณนี้นะครับ Sto ก็อยู่ด้านล่างนะครับ รู้สึกบริเวณนี้ผมจะ recommend ไปด้วยในเว็บไซต์นะครับตอนที่หุ้นลงมาตรงนี้นะครับ Sto มีค่าเท่ากับ11กับ8นะครับ เส้นสีเหลือง ขึ้นไป peak แล้วกำลังตัดเส้น ADX ลงมานะครับกำลังจะนะครับโค้งมา MACD อยู่ชนขอบล่างนะครับกำลังจะโค้งขึ้นไป นะครับ RSI อยู่บริเวณ 25 นะครับเข้าเขต Oversold แล้วนะครับเมื่อตรงนี้เป็นจุด confirm สัญญาณนะครับ Sto ตัดขึ้นนะครับ DI ลบตัด ADX ลงมานะครับ MACD ตัดขึ้นนะครับ RSI ตัดขึ้นนะครับ RSI ยกตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณเข้าซื้อนะครับ ก็เป็นจุดที่เข้าซื้อ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเราได้รับการยืนยันของตัว indicator สัก 3 ตัว เราก็น่าจะ มามั่นใจได้แล้วว่าจะเป็นจุดที่เข้าซื้อที่ถูกต้อง ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ โดยไม่ใช้อารมณ์ของตัวเอง หรือไม่ใช้ความคิดของตัวเราเอง เชื่อตาม indicator เชื่อตาม สิ่งที่เขาบอกนี่นะครับ ผมว่าเราน่าจะ อย่างน้อยไม่น่าจะเสียหายจากการลงทุนนะครับ หรือจะมีผลกำไรด้วยซ้ำนะครับ วันที่วิเคราะห์นี่วันที่2วันที่อัดซีดีนี่วันที่2นะครับRSI มา 67 แล้วไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ MACD แล้วเขายังไม่ตัดนะครับ นี่ ADX กำลังเริ่มขยับขึ้นไปนะครับ Sto ก็เข้าเขต เกือบจะ overbought แล้วนะครับ เราดูอีกหน่อยว่าจะทะลุ 720 ได้ไหม และหลังจากที่ประมาณ 720 หรือใกล้ๆเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับสัญญาณพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีผมก็จะ ขายหุ้นออกไปนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเรียนรู้กันต่อไป ในเรื่องอื่นนะครับ